สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
In the City
The City ตอนนี้เราอยู่กับ
เจลลี่และ
แพนเค้กค่ะ
ที่
ที่ไหนอะ
คลองบางหลวงบ้า
นี่
น
บ้านศิลปินเย้
ถูก
อันนี้อยู่เขตอะไร
เข
เขต อะไร
ตแดน
領域展開。
ทายนะคะว่าอยู่เขตอะไรทุกคน
เออ
ทุกคนทายเห็นไหม
ไทย
ทุกคนทายถูก เคยดูเขตอะไร
เขตธนบุรีเขตบางหลวง
บางคลองหลวงบางจาก บางแค บางรัก
บางโค
เขตอะไรพี่ครับ
มีป้ายปะร้อนเหมือนกัน
ไม่
เฉลย Bangkok ใหญ่
อันนี้เราจะมา
กิน วันนี้จะมาบ้านศิลปิน
มาทำอะไร
บ้านเราเอง
ใช่เพราะว่าเราเป็นศิลปินไง
บ้านศิลปิน ถูก
ไปเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรกันบ้างวันนี้
เราจะไป
รู้มาคร่าวๆแล้วนี่
เจอคนไง
งานศิลปะไง
เจอนี่ไงคนที่เขาแบบว่าเป็นเจ้าของบ้านศิลปินปะ
เออนี่
นี แล้วเราต้องไปสัมภาษณ์เขา
่ ใช่ไปกันเลย
ปิ้ว เป็นรายการแบบว่า feel แฟนแบบคาร่า
feel แฟนอะไรวะโอ้โหอยากทำตามคาร่าเหรอ
จริงอยากทำแบบคาร่าที่แบบว่า feel แฟน
เฮ้ยที่นี่มีดูดวงด้วยนะ
เมียว
อยากพาไปดูดวงเลยอะ
จริงเปล่า
แต่มันจะเป็นคอนเทนต์เกินไปถ้ามันไม่ตรง
จริงอย่าดูเลย
อย่าเลยอย่าเครียดอย่าเครียด
<laughs> ยิ่งช่วงนี้ยังมีเรื่องแบบว่าให้คิดอยู่
เอออ่ะ
เยอะแยะมากมาย
เราจะไม่
ใช่วันนี้จะมา
ไปแตะเรื่องนั้น
ปล่อยใจปล่อยใจอะ
เดี๋ยวพาไปเดิน
คือเห็นแบบว่าวัยรุ่นเขามาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมาก แล้วก็เขาที่นี่เขามีนี่ด้วยนะแบบว่าให้แขวน พวงกุญแจ
ได้จอ
แบบคู่กันตรงสะพาน
เราเอาบ้างไหม
คู่ใครอะพี่
คู่กับวงไง
คู่กับ BNK
ก็เขียนแพนเค้ก and BNK เนี่ย forever
พูดครับนี่ครับ ไหนลองอ่านได้ปะ
ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าอ่านอ่ะของคนนั้นอ่ะมันจะไม่เป็นจริง
อ้าวตายแล้ว
ถึงยัง
ถึงแล้ว
ไหน
Artist House
เดี๋ยวพาเข้าไปชมหน่อยข้างในมีอะไรบ้าง
ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย น่าสนใจ มันคือลูกปัดปะเอาไว้ลอยแบบว่าเป็นกำไล
ใช่ ร้อยลูกปัด ใช่เดี๋ยววันนี้แพนเค้กจะทำอะไร
เฮ้ย อยากลอยนะ อยากระบายสีด้วยเป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าเรา decorate เองเราแบบว่าทำเอง เจ๋งอ่ะอันนี้หินน้ำโชคปะ
รู้สึกวันนี้ทำอะไร
วันนี้จะมากินไก่
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่โกกันก่อนเลยนะคะทุกคนไปกันเลย
พี่กบเป็นใครพี่กบ
อ๋อพี่โกเป็นผู้ดูแลของที่นี่นะคะบ้านศิลปินนั่นเองเราไปดูกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอรบกวนพี่โกะพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยได้ไหมคะ
งั้นเราขึ้นไปก่อนโอเค
เชิญค่ะ
เออ
ค่ะคือหนูอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องมีหัวโขน
ก็หัวโขนเนี่ยมีคนบริจาคให้
เป็น อ๋อ
ใช่ หลายคนที่บริจาคไว้ตามอยู่ตามบ้านอ่ะบางทีคนเก็บสะสมไว้ก็เขาก็รู้สึกว่าเกิดประโยชน์มากกว่าที่จะมาให้คนดูที่นี่
อืม อ๋อ
ใช่เราก็เลย เนี่ยติดเดี๋ยวตำแหน่งนี้จะถูกปรับเปลี่ยน เพราะ
ค่
อืม
ว่ากำลังจะทำเรื่องความเป็นมาของ
ะ
คลองบางหลวง
อ
ใช่อยู่ที่
ืม
งั้นเข้าเรื่องเลย
นี่ ใช่ครับ
อ่าจุดเริ่มต้นของที่นี่ทำไมถึงเป็นบ้านศิลปินขึ้นมาคะ
จุดเริ่มต้นของที่นี่ก็คือว่าเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่เราซ่อมบ้านแล้วอ่ะเราจะต้องเปิดบ้านอ่ะเราจะทำไงพอดีมีชาวต่างชาติเขาผ่านมาขอเข้า ห้องน้ำที่บ้านเรา
อืมค่ะ
เขาก็เลยเรียกบ้านเราว่า Artist House ว่าเขาเห็นเรากำลังวาดรูปอยู่
อืม
ใช่เป็นการเรียกติดปากว่ามันก็รู้สึกดีมันดูเป็นกันเองดีหลังจากนั้นเราก็เปิดบ้านแล้วใช้คำว่าบ้านศิลปินตามที่ชาวต่างชาติเป็นคน
อื ม
เรียกใช่ Artist House Artist House อะไรเงี้ยใช่
อื ม
พอเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งสำคัญของการอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่แค่บ้านเก่าและซ่อมละ
อืม
มันกลายเป็นว่าที่เนี่ยเป็นเมืองเก่าธนบุรีก่อนเป็นเมืองหลวงกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เนี่ยธนบุรีเป็นเมืองหลวงก่อน
อื ม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนจุดเริ่มต้นให้คนเนี่ยรักษาบ้านไม้มาทำธุรกิจกับชีวิตเก่าๆใช่ก็เลยเกิดบ้านที่นี่
อืม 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 อืมอืม
พาให้อาจารย์พาไปดูรูปวาดนะ
ได้ค่ะ
มีรูปวาดรูปหนึ่งน่าสนใจมาก
เราไปดูรูปวาด
ตรงไหนเอ่ย
ที่เป็นอินจันทร์
อ่าไปดูกันเลยดีกว่า
อ๋อ ลองไปดูครับใช่ อันนี้ภาพเราเห็นภาพของคนญี่ปุ่นมาทำเนี่ยญี่ปุ่นเป็นคนทำคนไทยที่สวยมากเลยเห็นไหม
อ๋อ เฮ้ย โห
ฮิโนชิตะเนี่ย Bangkok 1975เขาเอาความเป็นไทยเนี่ยไปทำได้สวย
อืม สวยมากค่ะ
เลยใช่นี่คนญี่ปุ่นทำ
อืม
แล้วนี่ก็เป็นรูปวาดของ ทางเราเองแล้วก็มีน้องๆมาวาดใช่
เฮ้ยหนูชอบมาก มีความแบบแวนโกะมาก
เฮ้ยมัน
เนี่ย
นี
โกะ
อันนี้ก็เป็นน้องอีกคนที่มาวาดด้วยแล้วก็
่
ใช่
โห
พอที่นี่ต่างชาติมาก็เขาก็ซื้อกลับไปเป็นของ
ค่ะ อ๋
ซื้ออ๋อที่
ที่ระลึกใช่
อ
นี่ขายด้วยใช่ไหม
ขายด้วยใช่เป็นงานหลัก
อืม
อันนี้ไม่ใช่แฝดอินจันนะเป็นเซเลนสกี้ไงกับปูติน
อ่า
ใช่ให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วแรงบันดาลใจก็เกิดจาก
ค่ะ
ทั้งสองคนก็เป็นเชื้อชาติเดียวกันนั่นแหละ
อืม
แต่ด้วยความเป็นสงครามไงเราก็เลยแสดงออกในด้านของเป็นแฝดเหมือนอินกับจันอ่ะใช่
อืม
คือตอนเนี้ย เราก็ต้องมีศิลปะมาแทรกด้วยให้คนมาดูแล้วก็ให้เห็นเพียงแต่เราไม่ได้ทำเป็นแกลเลอรี่แบบเป็นจริงเป็นจัง
อืม
ว่าคนอาจจะรู้สึกว่ามันใช่ไหมอยากให้ดูเป็นกันเองมากกว่าใช่
อืม
กำลังคิดอยู่ว่าหลังจากเนี้ยกลัวว่าแบบว่าวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยมันจะหายไปอยากฝากอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ไหมคะแบบว่าอย่างน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆไม่น่าหายหรอกเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ตอนยุคนี้เนี่ยเป็นคนที่เข้าหาใกล้ชิด สิ่งนี้ที่สุดเพราะว่ามันเหมือนกับเข้าไปหากล้องฟิล์มเห็นไหมพยายามเข้าไปสิ่งตรงนั้นเข้าไปหารอยต่อของมันน่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องอารมณ์ของมันเราจะรู้สึกอบอุ่นหรือรู้สึกดีโดยไม่รู้ตัว เนี่ยถึงความเป็นกันเองของความเป็นไทยเพราะว่านึ่งเราอยู่เป็นเมืองน้ำตลอด
อืม อ
ไม่เห็นืต้องไปทำอะไรให้ดูขณะที่ถ้าเกิดเราได้นั่งเรือเราจะเห็นชาวบ้านเนี่ยอยู่บนริมน้ำน่าอยู่ทั้งนั้นเลย
ม
นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้ทำเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเห็นไหมชาวต่างชาติมาดูอะไรเรือเนี่ยเขามาดูบ้านคน
อืมจริง อืม
ยิ่งวิ่งมากๆบ้านก็ยิ่งพังมากเพราะว่าคนไม่มีตังค์ซ่อมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้คนเนี่ยอยู่ริมน้ำมาหันมาทำการค้า
อ๋อ
อ่า
หรือทำประโยชน์กับบ้านริมน้ำเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ช่วยคนต่างๆที่อยู่ริมน้ำ
อืม โอเคค่ะก็อยากจะให้พี่โกะนะคะฝากสถานที่นี้บ้านศิลปินให้คนดูของเราได้มากัน
ก็จริงๆแล้วอยากให้ที่นี่เป็นบ้านของทุกๆคนเนาะมีโอกาสก็มาเที่ยว จะได้เกิดความรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็เหมือนกับอยากให้คนเกิดความรู้สึกว่าเหมือนบ้านของทุกคนมีความเป็นกันเองอ่ะแล้วก็รู้สึกดีกับชุมชนที่นี่แล้วก็
ค่ะ
คิดว่ามันก็ใกล้กรุงเทพมากเนาะมันก็คือกรุงเทพนั่นแหละ
อืม โอเคค่ะก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะได้ข้อมูลเยอะมากๆใช่ค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะ ชัดเลยเนาะ ได้
กิจกรรมวันนี้พี่โกแนะนำอะไรน้องๆที่จะมาทำ
<laughs> ชัดเจนมากค่ะ อ๋อได้ค่ะแนะนำหน่อยนะคะ
ก็มีทั้งวาดรูปปฏิทินแล้วก็ทำลูกปัดตามปกติ
วันนี้หนูคิดว่าหนูอาจจะทำวาดรูปบนผืนผ้าใบค่ะ
อย่ารอดูของแพน่เค้กเนาะ
นี ได้
เดี๋ยวรอดูของแพนเค้กอันนี้ขอบคุณพี่โกมาก
จ้ะสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยถึงเวลา
อุ้ย อุ้ยอยากทำวันนี้อ่ะ
เออ
อยากทำวันนี้อ่ะ
นี่
ไหนบอกตอนแรกจะลอยลูกปัด
เอ้าก็พี่ไม่ได้บอกมาว่ามันมีอันนี้ด้วย
อ้าวพี่ก็บอกแล้ว
ไม่มันเป็นระบายสีปูนปลาสเตอร์
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลือก
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
ยังไง
ทำคนละหนึ่งอัน
อ่ะ
พวกคุณจะทำอะไร
อืมทำอันเมื่อกี้ดีกว่าน่ารักดี
อ่ะเมื่อกี้คือไหนนะ
งานศิลปะที่พวกเรา
คือ ผ้าใบจิ๋วจิ๋วใช่ใช
canvas เหรอ อ๋อ canvas
่
แกลลี่จะทำจะระบายสี canvas
ใช
เป็นเค้ก่อะ
หนู เดี๋ยวดูก่อน
มันมีแบบจิ๋วจิ๋วกลมๆด้วยอ่ะ
จิ๋วจิ๋วนี่ไง จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วกลม
อย่าล้อชื่อจิ๋วเยอะ
ทำไมอะ
ๆชื่อแม่ใครวะ
อ๋อมีสามแผ่น แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้มีแผ่นเดียวใช่ไหมคะ อ๋อแต่ว่าก็จะได้ไอตัวนี้ไปด้วยเหรอ น่าสนใจมากเลยค่ะคุณพี่
น่ารักอ่ะหนูเอาอันนี้แต่ว่าดูไว้ก่อนโอเคจะจองมาได้ นี่
อุ้ยอันนี้
ปฏิทินเลยแก
ปฏิทิน
คือวาดเอง
เขาวาดเองเหรอ
ใช่
มันโอ้
ออกแบบวาดเอง
เราจะว่าเป็นลาย BNK48
อุ้ย
member ทุกคน
โอ้โหพูดแล้วนะคะพูดแล้วนะคะ
นี่ จินตนาการจินตนาการ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะคะ
ไม่จินตนาการเฉย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพูดไปเรื่อย
นี่คือ
พูดเรื่อยๆเนี่ยน่ารัก
หมายถึงหนูเหรอ
ใช่ดิ ใช่ดิ
คืออยากทำศิลปะนะแต่ว่าวาดรูปไม่เป็นอะ
จริงเหรอ
จริง
ไหนไหนบอกนี้ว่าที่
วาดรูปเลยนะ
วาดรูปไม่เป็น
ครูเขาพูดอะว่า
เขาบอกว่า วาดรูปไม่สวยไม่เป็นไรมันเป็นศิลปะไง
ขอแค่เริ่ม
เออขอแค่เริ่ม
ได้งั้นทำ
เออ
งั้น
อย่าวาดรูป
รออะไรไปดิวะ กลับไปที่เดิมหาวัยรุ่น
เราต้องถือตลอดเลยเหรอติดได้ไหมอ่ะ
ให้มันแค่อันใหญ่ไปเลย
อันใหญ่เหรอไม่รู้จะว่าอะไรอ่ะ อันจิ๋วไหมอันจิ๋วจิ๋วเลยน่ารัก
จิ๋วเกิน เอาขนาดเท่ากัน
so cute นะ
ได้ เอาอันไหนจารี่
แล้วอันนี้
อืม อืม
เพราะมันมีที่ตั้งด้วยอะแล้วแบบถ้าเอากลับไปที่บ้านก็จะแบบตั้งได้น่ารักน่ารัก
เอาอันนี้
ค่ะ
XS ปะ สอง
XS อันนี้ M
จ่ายตังค์ที่ไหนอะ
มาแค่เชียร์แล้วเดี๋ยวมารับอีก
โอเคค่ะ ฉันรักแคชเชียร์ โอ้ย
โจทย์การวาดวันนี้ โจทย์ก็คือที่นี่
ที่นี่เออ
โจทย์คือที่นี่ แต่เราจะเป็นยังไงก็ได้
เราจะ paint ออกมายังไงเราจะดีไซน์
abstract ก็ได้จะอะไรก็ได้
เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
พี่อยากได้ที่ฉาบแบบนี้ที่ฉาบที่มันทำแบบนี้ได้อะ
เออ
จริงจริงจริง
เกียร์เกียร์เออเกียร์
ยากจัง
เฮ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยแกผสมสีเลยเหรอเลิศอะ
อินเสิร์ตน้องไผ่
มันต้องแบบนี้
อืม
เอาฟัง
ครับ
ได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย
ใกล้เสร็จ
ได้เสร็จแล้ว
เอาเว้ยสู้เขา สู้เขา
เป็น
อุ้ยน่ารัก
หนึ่งสองโอ้ย สวัสดี ตอนนี้เราเสร็จแล้ว เย้
ไหนขอดูผลงาน
อันนี้เป็นของเจลลี่
นี่อุ้ยเหมือนเลย
นี่
เหมือนตัวนี้ปะ
ใช่ reference คือโต๊ะนี้แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในอุดมคติอยู่ใน
ตรงโจทย์
standard ที่ต้องการอยู่ ก็โอเคนะ
ตรงโจทย์ว่าที่นี่
ที่นี่
ก็ที่นี่จริง
ใช่โต๊ะที่นี่ในแพนเค้กอยู่เธอให้ไหม
ที่นี่เลย
นี่ท่าเดอ สวยอ่ะเหมือนแบบเมืองอ่ะ
นี่
อธิบาย
นี
มองออ่กไปตรงนี้เฉยๆเป็นภาพในจินตนาการตอนเย็น
ถ่ายยังไง เออ
insert แปะหน้าเจลลี่ แปะหน้าเจลลี่ นี่เหมือนตรงไหมคะทุกคน <laughs> โอเคเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อคะพี่
ไปทำลูกชุบ
เราจะไปทำลูกชุบกันต่อนะคะทุกคนลูกชุบนี่ขนมไทยใช่ปะ
ใช่เคยกินไหม
ลูกชุบที่มันเป็นแบบลูกผลไม้
เออ ชอบกินไหม จบแล้ว
หวาน
แต่ไม่เป็นไรเราจะไปทำกันถ้าเธอไม่กินเดี๋ยวฉันกินเอง
ใช่ ใช่
โอเค
ปะ
ไปกันเลย
ชวิง ตอนนี้
เรามาถึงแล้วเรามาถึงที่เรือนคุณย่าลูกชุบแล้วค่ะทุกคนซึ่งวันนี้เราจะมาทำ
ลูกชุบ
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยตื่นเต้นมาก
จริงๆเราไม่ได้มีแค่ลูกชุบ
เฮ้ย นี่ไงขนมไทยบุฟเฟ่มี
มีถึง5ชนิดด้วยกันเลยนะคะ
เยอะมากอ่ะ ไปกินหมดเลยยกเว้นอันเนี้ย
วิอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ตะโก้ไงตะโก้
ตะโก้
ตาโก้อร่อย
ข้าวโพด
เราก็เคยกินนี่
<laughs>
อ้าว
อร่อยลูกชุบไม่
ไม่ค่อยสันทัด <laughs> ไม่ครั้งนี้อาจจะอร่อยกว่าที่เคยกินมาก็ได้
อ๋อไม่ค่อยจะเปิดโปง นี่ปะ
เย้
นี
สวัสดี่ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ
เย้สวัสดีค่ะนี่คือพี่ติเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
นี
ใช่ค่ะ
่
ร้านของเราชื่อร้านเรือนคุณย่าลูกชุบขนมไทยบุฟเฟ่แอทคลองบางหลวง
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำลูกชุบกันนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
วันนี้จะมาเป็นลูกศิษย์นะคะ
ลูกศิษย์
อ๋อยินดีครับยินดี
ฝากเนื้อ
<laughs>
ครับ
ฝากตัว
ฝากตัวด้วยนะคะ
<laughs>
ได้เลย
ทำลูกชุบทำเป็นรูปอะไรอะ
อะไรนะคะ
ทำเป็นรูปได้นะลูกชุบ
ทำเป็นรูป
จริงปะ รูปหัวใจ
เอ้ยเอา
เอ้ย
ทำได้ปะ
ดีวะ
ทำเป็นรูปแพนเค้ก
อืม
เฮ้ย
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
<laughs>
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอครับ
อืม
<laughs> เออคือต้องเรียนถามก่อนเคยทำลูกชุบมาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะโอเค
ใช่
การทำลูกชุบ ผมจะเป็นการแนะนำเป็นการทำผลไม้ทั่วไปนะครับ เนี่ยตามตัวอย่างนี้ที่ผมทำโชว์ไว้นะครับตัวอย่างไว้นะครับโทษที นะครับตัวอย่างเช่นก็จะมีพวกมะม่วงพริกซึ่งจะเป็นผลไม้ซึ่งสามารถจะทำง่ายๆคือผมกล้าพูดได้เลยว่าสำหรับคนที่เคยทำลูกชุบครั้งแรกสามารถทำได้ทุกคน
นะ
นะครับ โอเค
เราทำได้แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเราจะเริ่มเลยนะครับ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นก็คือเราปั้นเป็นลูกกลมๆก่อนขนาดประมาณ1 กรัมนะฮะ
ลูกนี้เลยเหรอเอา PancakeBNK ลูกนี้เหรอ
ดูเลยเอ้ยโอ้โห
ทำเป็นส้มบ้างทำเป็นส้ม
นะครับ นะครับเราจะหมุนไป นะครับไม่เป็นไรนะฮะเรา ค่อยๆค่อยๆให้มันกลมๆแล้ว ใช้การบีบก็ได้ครับ
อุ๊ย
เป็นสี่เหลี่ยมเลย <laughs>
อะไรใหม่ๆ
หรือไม่อย่างนั้นนะครับ ผมให้คุณขึ้นรูปเลย
อยากทำรูปอะไรทำ
ขึ้นรูปเลย
อยากทำอะไรก็ทำเลย
ไม่ใช่ครับผมเอาเบสิกง่ายๆพื้นฐานเลยนะครับอันนี้เป็นขนมหากินของผมนะครับ
ขนมหากิน
ขนมหากิน
อันนี้เป็นไม้จิ้มฟัน คุณใช้ด้านนี่นะฮะ เสียบ ครับ นะฮะเป็นกลมๆนะฮะ สีส้ม นะครับโอเค
ไอ้ถั่วเปล่าๆนี่รสชาติ
นี่เป็นไงล่ะ
เออเหมือนแล้วเนี่ย
เราจะจุ่มแค่นี้ นะครับ พยายามอย่า ให้มันเหลือช่องว่างนิดนึง ก็จะกลายเป็นสีส้ม
โอ้ โห
เราต้อง
มา มันได้อยู่มันได้อยู่
ขอ
ได้ เหมือนไอติมเนี่ยไอติมสามสีอะ ถ้าย้อนข้างบนเป็นสีเขียวอะใช่เลย
อันนี้วางนอนอันนี้วางนอนได้เลยใช่ไหมคะ
หนู วางนอนได้เลยลูก
ใช่เลย
หนูเขาให้วางนอนไม่ให้ตัวนอนหน่อย
หนูว่ามันลำบากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันดูลำบาก แบบนึง
ต้องไปแบบแยก โอ้ย อร่อยนะ
น่ารัก
ถ่ายรูปกู
คิปเปอร์น่ารักสุดแหละ
แต่งใบไม้ไหม
อุ้ยมีแต่ใบไม้ด้วยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
อร่อย มา
ส้ม
ออกได้เลย
เป็นเค้ก
เดี๋ยวหนู
โอเค
มันกินได้ชะ
มันกินได้โหหมายความว่าไงวะ ใส่ลงไปวะ มานี่คือผลงานของเจลลี่นะคะให้เป็นเค้กเลือกว่าเค้กกินอันไหน
หัวใจใครทำ
ฉันท
เอาหัวใจหัวใจ
ตั้งใจปั้นมากบอกเลย
นี่
นี่
นี่คือความลับที่
แต่ว่ามันเลอะสีนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังคือหัวใจ
ไม่น่าดี
อร่อย อ่ะอันนี้คือของขวัญให้ทุกคนอ้าปากนะ น้องก้อนน่ารักจะตายอันนี้คือของหนูนี่อันนี้รีวิวก่อนอันนี้จริงๆอ่ะจะปั้นเป็นรถแต่ว่า มันกลายเป็น Among Us แทนอ่ะแล้วขาก็หายไปขาหน้า
อร่อยอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร
จวดจวดมากอร่อย
จริงเหรอเลิศ
กินของพี่ครีเอทีฟ กาบอก
ไม่เป็นไร อ่ะกินเหรอจะให้กินเหรอกินได้นะ
ถ้ายังไม่ได้ล้างมือทำ
เอาลองดู
อ้าวไอ้ชมพู่น่ากินมากเดี๋ยวกินชมพู่ดีกว่าหนึ่งสองสามอ้ามึง
จวดปะจวด
จวดเลยอ่ะ
จวด
อร่อยมากทุกคน สักครั้งหนึ่งทุกคนต้องมาลองทำ แล้วก็มาลองกินแต่ว่าล้างมือด้วยนะ
มันอร่อยอ่ะอร่อยอร่อยมากอ่ะอร่อยกว่าที่หนูเคยกินอ่ะ
จากคนที่ไม่ชอบลูกชุบกลายเป็นมาชอบลูกชุบเลย
ชอบเจลลี่
จะมีเรือทุก EP เลยอะตอนเนี้ย
ไอแอมมี่กับโมนี่ก็
เออ
ไปได้ยังไง
ยอก
นี่ก็ใหม่คู่หนึ่ง
ซ้ำ
นี่
ผลงานของวันนี้นะคะมี
ถูกต้อง
ผลงานศิลปะและก็
ลูกชุบที่แสนจะน่ารักน่าอีส
มีเขาให้กล่องกลับมาด้วยเหรอ
ใช่ แกกินหมดแล้ว
ใช่กินหมดแล้วสนุกมากวันนี้
สนุกมาก
ใช่
รู้สึกว่าอยู่ในแบบแหล่งแบบศิลปะจริงๆอ่ะคือแบบว่า
Welcome to Thailand
มีเรือด้วยเลิศเนาะ คือสนุกมาก
เราได้ใช้ชีวิต
แบบ
แบบ
artist
artist ใช่
ติดอะติดแตกเลยอะ
จริงๆชอบมากรู้สึกว่ามุมถ่ายรูปเยอะคนน่าจะมาแบบถ่ายรูปเยอะ
จริง ใช่รู้สึกว่าคนแบบรุ่นใหม่แบบเราน่าจะชอบกันมากๆแล้วก็แบบมีแบบทำขนมไทยอะแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนแบบว่าอาจจะไม่ค่อยกินขนมไทยแต่ว่ามากินอีกทีนึงก็รู้สึกว่า
ถูก
ถ้าคราวหลังเจอลูกชุบก็อาจจะซื้อลูกชุบมากินอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะคิดถึงที่นี่ใช่
ค่ะก็ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาตามรอยพวกเรานะคะก็สามารถมาได้ที่คลองบางหลวงนะคะ
ถูกต้อง
ที่เขต
Bangkok ใหญ่ค่ะนี่
ใน จริงๆควรมากับแฟนนะแบบว่าได้ใช้
จริงเป็นแบบว่า
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันเดือนแห่งความรักไงก่อนที่มันจะหมด
เดี๋ยวกว่าจะออนมันเลยแล้ว
ถูก
เอาเหรอจริงเหรอโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อะไร ไม่เป็นไรเป็นความลับทั้งปี
ใช่เรารักกันได้ตลอดเวลาทุกวัน
นี่
every day อย่าลืมกดไลค์
กด
แชร์
แชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe แล้วก็อย่าลืมให้ Super Thanks พวกเราได้นะคะ ที่ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย ไป